สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหม่องสุบอน พบพ่อกับสองน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาหาขุดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
สบายดีป้าลุงได้ยัง
บ่จักแล้ว
โจกเบิ่งดู
น่าสิเป็นกบ
อืมกบพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวนะ
กบหรือคือบ่
กบว่าซะ รอเบิ่งรอชมต่อไปนะพี่น้องเนาะ เฮ้ย
ลงมาเนี่ย ขุดกบพี่น้อง
ขุดกบว่าซะ
ต้องแย่เบิ่งก่อน
เทื่อลูก น้องไม้ก็มาพี่น้องเอ้ย น้องไม้ได้จักโตเลย
ตัวเดียว
ตัวเดียว ใช้
นี่เห็นแต่หลัง
เจ้าขึ้นมาให้พี่น้องมึงดู
อืมบ่ตัวใหญ่ตัวของเจ้าเลย
อืมพี่น้อง
สำคัญ ตัวที่สองสิเป็นอย่าง
ตัวที่สองสิเป็นหยังวะซะ
ลังแข็งครับ
มี มีบุจักมีอยู่
ลังแข็ง
เอานะแม่ล้างแข็งกะ
อืม หูนี่หน่อยไหม
อืม
มีห้องกับปูได้ฮะ
กระปูพี่น้องเอ้ย เอานะแม่ เมื่อจีป่นนะพี่น้องเนาะจำแจ้ว คุยพักนะพี่น้องเนาะแซ่บ พี่น้องแทพ่อน้องแทนสิไล่เขียดพี่น้อง อืม เขียดหรือกบให้กบเด้อเฮ้ย ได้อยู่ อ้าว พี่น้องพ่อน้องแทนหากบบ่เห็น พ่อน้องแทนได้กบพี่น้องตัวแรกของพ่อน้องแทนพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่อยู่เฮ้ย อืมตัวใหญ่เต๋อพี่น้อง ตัวใหญ่มันเป็นน้ำบ่
อืม
กบ โอ้ยไปเด้อเฮ้ย น้องไม้เห็ดกบหลุดมือพี่น้องเอ้ย
กบเลิกนะ
อุ้
บ่รอดบ่โต
ย เกือบพี่น้องเอ้ย
มืออาชีพเฮ้ย
มืออาชีพวะซะ
ไม่เหนื่อยเขาเล่นผี เอามาเด้อ
อืมพี่น้อง
อาจารย์
เอาไปใส่ของตัวเดียวนะ
นั่นแหละ
ตัวเดียวนะเฮ้ย ยังบ่เคยได้สอนจากเถื่อนะพี่น้องเนาะอยากได้สอนสามสอนสี่ อีหยังเอาไหม ฮะ
ตั้งแขน
ลังแข่ง อีหยังคือลังแข่งเนาะพี่น้อง กระปูว่าซะ
ตัวที่สองมีมีหดตัวที่สอง
ตัวแรกวันนี้นะ
ตัวที่สองนี่ จะเป็นยัง
ตัวที่สองสิเป็นยังตัวที่สองเป็นกบพี่น้อง อืม เป็นกบพี่น้องเอ้ย ใส่ของ ตัวเดียวนะ
ต้อง
บ่
กบ
กบน้อยพี่น้อง โอ้ยตัวกบพี่น้องเอ้ย
เอามันเนาะเอาไปเลี้ยงให้มันไง
เอาไปเลี้ยงมันใหญ่เลยซะ มีเท่านี้
มีตัวเดียวนี่แหละ
นี่เด้หูหนึ่งนี่ นี่
เป็นตาที่มีกระปู เชื่อว่ามีหยัง
จักแล้ว
ชุดแต่ หูลงมานี่ขุดบ่
งูเด้อือ ขุดเบิ้งให้
ลงว่าอีหยังนี่
จักแล้วเนาะพี่น้องเฮาตาเฮาบ่เห็นเนาะ ถ้ามีตาทิพย์ยังพอว่านะพี่น้องเนาะ ถ้าสั้นก็บ่ขุดก็ได้ ขุดหูทางหลังนี่ นี่หูนี่
คือตื้น
พี่น้องน้องไม้คูบกบพี่น้องเอ้ย เฮ้ยหูนี่คือเกี้ยงเฮ้ยสองหูผู้เฮ้ย
นี่
อืมพี่น้อง กบอืม น้องไม้มานเด้อพี่น้อง
มันเชื่องงูเนาะ
เห็นบ่สองหูคนนี้นี่
ยังแม่เนาะแม่อะไรมันมีน้ำใช่ไหม
คุดโลด
ข้างไหนก็มีน้ำมันมี
สองหู ถ้าบ่หูได้หูหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะต้องมีกบ
เขาจะตื่น
เราเบิ่งเราส้มเนาะพี่น้อง
หูเดียวกัน แม่ลูก
อืม
เขาจนตื่นเนอะ
พี่น้องเลี้ยวเห็นบ่พี่น้องว่าผู้ใดมาสโลสเลมาแต่ทางใด เอ้า กบกบว่าซะ
กุ๊กกุ๊ก เขาหยาดฮะ
อ่ากบพี่น้อง
อู้ น้ำนะบักลายหนึ่งกบนะ
อืม โตกบหรือโตเขียวว่าซะเสียงคุ้นๆบ่พี่น้อง
คือตัวใหญ่
กระปู
หูหนึ่งกระปูหูหนึ่งกบ อยู่น้ำอยู่น้ำกัน
สวัสดีพี่น้อง
พูดแหวนกันพูด
จากพะโวพะเบะมาแต่ทางใดเนาะพี่น้องเนาะ กบพี่น้อง
ตกลงไปเป็นงู
มันจะเห็นหนามันค่ะ
เฮ้ยหาเบิ่ง เท่านี้แหละหูนะ กบว่าซะน้องไม้ว่ากบพี่น้อง
คอยก่อนแต่มันถือกบ
อืม
กุดนะแม่
โอ้ยคุบนะแม่นะ
ตายเอาแล้ว
เห็นได้บ่ ได้พี่น้องยื่นขึ้นมาให้พี่น้องมึงดู โตกบพี่น้องสมสื่อว่ากบเนาะ
อะโก เกลียดหมู มันโก
พี่น้อง
อย่าไปไล่งัวขอยหอดเห็นเฮียง
รอเบิ่งรอส้มเนาะพี่น้องเนาะว่า อาแทกเพิ่นคุดเพิ่นสิมานบ่เนาะพี่น้องเนาะ
มันก็บ่มาแล้วเนาะมันบ่มีกบ ปูน มีแต่กระปู
ส่งเบิ่งก็หูโลด
บ่ มีตัวน้อยใหญ่หรือตัวน้อย
อย่ายืนบังติ
เอ้าดินมันบาง มันเป็นหูนะหูเยอะ
บ่หูรู้ ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ตัวใหญ่
เป็นอะไรเอาแท็ก
ยังบ่ถึง
ยังบ่ถึงอยู่ซะ หูนี่คือสิเลิกแท้อาบน้ำแล้วเลย อืม ขึ้นมายัง
ขึ้นมาเลยงัว
ใส่งัวน่ะ
ไม่ ดินก็เหนียวตายสิ
สิมานคือน้องไม้บ่เนาะพี่น้องเนาะ น้องไม้นะก็สิมานกะ ฮู้นะแม่น้องแทนนี่แหละบอก พี่น้องเอ้ยอยากคูด อยากอยากคูดแห้งพี่น้องเอ้ย
จกดูไหม เด็กจก จก
อืม ยังบ่ได้
ถึงแล้ว
โอ้โหลิบมือ
ยังบ่ถึง
ไปทางไหนหู
นะ
หูไปทางไหน
ทางคุณ
ยังน้อยหนึ่ง พี่น้องน้องอันเอาแท็กคุดกับเพื่อนได้กบได้พี่น้องเอ้ย
เยี่ยมติ่งมาก ตอนสองหมดแล้ว
อืม
จบอีกเด้อ
เบิดแล้ว
จบอีกเบิด
จากโต นั่นโหหันนะโหหนึ่ง พ่อน้องแทนนี่คือเงียบแท้พ่อน้องแทนนี่บ่ บ่เฮ้ย เจ้าคือเงียบคือเขียบแท้ บ่ได้ยินเสียงพ่อน้องแทนเลยเนาะพี่น้อง
อยู่ในท่านี่บ่พี่
เออแท้นั่นแหละ ได้อีบ่โอ้พ่อน้องแทนก็มาเรื่องมาเอากบพี่เอาไหม เอาไหมมาเอานี่
โอ้สองตัวได้นี่นะ
เอา พ่อน้องแทนได้ซองผู้พี่น้อง
ยังบ่ทันเห็นกบตัวโตที่สองตัวก็สองเลย
เอา
เอ้ากูเชื่อกูอีกแก
เอา
นี่นะนี่
โอ้ยกบลังแคงเลย
เฮ้ย
วาลินหรือว่าอาลีเฮ้ย
ได้สองเลยฮ่าฮ่า
โอ้ได้ซองพี่น้องพ่อน้องแทนได้ซองโต
แม่นป้อนคุดได้เลยมาป้อนลงไว้บ่ยัก
บ้าบ่ สิไปตัวยังมึงหยัง
แง่เบิ่งอีกดูเฮ้ย
เบิดแล้ว
หาเบิ่งแท้หู้ท่านนี่แหละให้หน้าให้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้เดียวนี่ กบพี่น้อง โอ้ย
เขียดน้อย
พี่น้องเอ้ย มานมานพี่น้องเอ้ยมือนี่นะ มานมานพี่น้องเอ้ย
กบลังแข้ง
อืม บ่เต็มบ่เต็มของนี่แม่น้องแท่นคือสิบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้ว
ใกล้สิเต็มแล้ว
อ้าวน้องไม้ว่าใกล้สิเต็มเลยพี่น้อง
หนึ่ง หนึ่ง สอง
เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งน้ำหน่อยติ
สองแล้ว สาม
สามพี่น้อง
สามแล้ว สี่
สี่
เอาไว้แน่
ห้าพี่น้อง
หก
เจ็ด
มือมีตัวหนึ่งออก
เจ็ด
วังชนะเอามือ
ตัวไหน
สิบเอ็ด
ตัวไหน
นะ
แปด
นี่ถือนี่นอน ถือได้
ขี่ไก่ปู
เจ้าบักยกกิลี่เอาแต่ไก่โม่
ขี่ไก่โป้วันนี้ขี่ไก่โป้ขี่ไก่โป้มันกับป้าแหละ
ขนาดไก่บุเคยเตะเถื่อตีไก่โม่เลยตีมา
ขี่ไก่ปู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 
อ้าวอ้าว
เอาตัวเขาหลักไก่เม เอา
ต้องเสียคำเมา
ตัวเดียวนะให้คนเฒ่า
แปดแล้วก็
โอ้ล่ออีก
เก้า
เก้าแล้วพี่น้อง
เออไก่แม่คือ ไก่แม่นะพอเฒ่าได้อีกมาสมเลยสองตัวสามตัว
ขี่ไก่ปูอีกแล้ว
บัดไอ้บัดไก่พม่าล่อฮัลโหล
แล้ว
สิบ
สิมาใส่เลยสิล่อยิ่งล่อยิ่งเลยบัด
สิบ
แล้วว่าในใดซะ
สิบเอ็ด
แล้วบัดมันนั่นผู้แล้ว
สิบเอ็ดพี่น้อง
เราสิว่ายังเดี๋ยวผสมเราเอาเลย
สิบสอง
สอง
พอดีแล้วมาใส่ล่อแข่งหนากูแห่งที่แข่งหนาบ่อย
สาม
สิบสาม
ว่า ป้อตุล่อตุบล่อตุบ ถอยดีพ่อมี ตีไก่เชิงได้นะ โอ้โห เฮ้ยทำอะไรวะ ป้าตุ่มคือได้กบหลายกบเลี้ยงน่ะเนี่ย
ได้สิบสี่ตัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
บายดีพี่น้องเมื่อนี้มาหาผลน้องแท่นเสี่ยวแล้วมาเบิ่งไก่ตี
อืม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องเบากับตันนี่เด้อพี่น้อง <laughs> ฮักกระลูกแต่วันนอนพี่น้องฮักกระลูกแต่ไข่
อืม
บ่สบาย
ได้ได้กะแม่น้องแท่นกับศิเลล่าเลยเนาะพี่น้องคลิปหนาพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสุหมองสุบอนสบายด
ไปคุดอียู่ไสกบนะ
บ๊ายบาย